5 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 วันคล้ายพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชานมหาภูมิพลอดุลเดชาชมหารบรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติน้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้านายประพันธ์ ฤทธิวงศ์บรรณาธิการเว็บไซต์ เดลิมิเร่อร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ จึงแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อย